พี่ชายแตงโมสงสัยเพื่อนแตงโมหายไปไหนหลังน้องจมน้ำหายทั้งเพื่อนทั้งเรือ พี่ชายสงสัยเพื่อนแตงโมหายไปไหนหลังน้องจมน้ำหายทั้งเพื่อนทั้งเรือแค่อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวของตัวเองวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เมื่อเวลาประมาณ สี่ทุ่มสี่สิบ นาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่าแตงโมนิดาดารานักแสดงชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ดท่าเรือพิบูลสงครามโดยมีเจ้าหน้าที่หลายชีวิตรวมถึงนักประดาน้ำร่วมกันลงพื้นที่ค้นหาร่างของนักแสดงสาวความคืบหน้าล่าสุดหลังการเกิดเหตุ สี่ ชั่วโมงเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำ สี่ ทีมรวม สามสิบ ชีวิตได้แบ่งทีมกันไปค้นหากันเป็นที่รอบได้แบ่งทีมกันลงไปค้นหารอบที่สามขณะที่พี่ชายของแตงโมที่ได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุก่อนให้สัมภาษณ์ผ่านทาง The Reporter ว่าตอนนี้ตนอยากเจอเพื่อนโมอยากสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เกิดเหตุมายังไม่มีข้อมูลที่แท้จริงเลยเราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องเราตอนนี้เพื่อนทุกคนหายหมดรวมถึงเรือที่โมตกก็อยู่ที่ไหนไม่รู้พร้อมกันนี้ได้มีการติดต่อโทรไปหาผู้จัดการส่วนตัวของสาวแตงโมเพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีผู้รับสายแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด